Goo Invest Trade เปิดโอกาสให้กับมือใหม่ที่อยากหัดเทรด โดยเปิดบัญชีเทรดกับเราไม่ว่าจะเป็น exness หรือว่า XM รับฟรีไปเลย 10 ดอลลาร์ ให้ท่านได้ลองเทรดไปกับมือใหม่ของเรา โทนี่มือใหม่หัดเทรด ไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1:30 น.จนถึงเวลา 2:30 น.ติดต่อเราได้ที่ LINE @Goo Invest Trade หรือทาง Facebook Goo Invest แจกทุกวัน แจกทุกสัปดาห์ แจกทุกเดือนกับกิจกรรมดีๆของเรา Goo Invest Trade
ครับผมกราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีสมาชิก member ทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ Goo Invest ครับผมนะฮะเทรดทุกวันแจกทุกวันกลับมาแจกรางวัลกันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะครับมาเรา ต้องขออภัยนิดนึงนะครับที่นะครับต้องบอกว่าออกมา ไลฟ์สดแจกรางวัลช้าไปครึ่งชั่วโมงนะครับเนื่องจากติดธุระภารกิจสำคัญนั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังไงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจับรางวัลกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมาเริ่มจากกิจกรรมวันนี้นะครับผมนะแจกทุกวันแจกทุกวันนะครับเรามาเริ่มจากรางวัลตั้งแต่รางวัลแรกเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ครับผม สำหรับรางวัลแรกครับ60892055นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสำหรับหมายเลขแรกนะครับ โอเคสำหรับ member นะครับของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น exness และ XM นะครับเรารวบรวมหมายเลขไว้ใน นี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อที่จะจับรางวัลกันนะครับผมแล้วก็หากท่านใดที่ทราบว่าตัวเองนะครับมีสิทธิ์ที่จะรับรางวัลนะครับสามารถติดต่อมาที่ LINE แอดของเรานะครับติดต่อมาหาแอดมินของเรานะครับและทางแอดมินเราจะให้ในส่วนของลิงก์นะครับไปโพสต์หน้า Facebook ของท่านนะครับโดยเปิดเป็นโหมดสาธารณะแค่นี้ครับก็สามารถที่จะได้รับรางวัลจากเราแล้วนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับรางวัลที่2ครับ รางวัลที่2ครับเป็นหมายเลข60380602นะครับ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับท่านที่2นะครับผม สำหรับ นะครับท่านใดที่ทราบว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะครับสามารถติดต่อมาที่แอดมินของเรานะครับในช่วงเวลาไม่เกินเที่ยงคืนนะครับไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ <coughs> ถ้าติดต่อมาหลังเที่ยงคืนเราทางเราขออนุญาตถือว่าเป็นการสละสิทธิ์นะครับผม เอาละครับหมายเลขถัดไปครับหมายเลขที่3ครับ หมายเลขที่3เป็นหมายเลข 607 389 68 นะครับ หมายเลขครับ607 607 389 68 นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับสำหรับท่านที่3นะครับผม โอเคมาต่อไปกับท่านที่4นะครับ ท่านที่4ของเรานะครับเป็นหมายเลข 52076688 นะครับ ย้ำหมายเลขอีกหนึ่งครั้งครับ 52076688 ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับท่านที่4นะครับผม และมาต่อด้วยหมายเลขที่5นะครับท่านสุดท้ายนะครับ ท่านที่5เป็นหมายเลข 52055194 ครับ 52055194 ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับสมาชิกนะครับที่ได้รับรางวัลจากเราทั้ง5ท่านนะครับ ตามหมายเลขนี้เลยนะฮะ ขออนุญาตเช็คหมายเลขนิดนึงครับว่ามีซ้ำกันหรือไม่นะครับ โอเคครับไม่มีหมายเลขที่ซ้ำกันนะครับ ก็อย่างที่ทางเราแจ้งไปนะครับหากท่านใดที่ทราบว่าตัวเองนะครับมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะฮะ ก็สามารถติดต่อมาที่แอดมินของเรานะครับ และทางแอดมินของเราจะให้ลิงก์นะครับเพื่อที่สมาชิกเอานำไปโพสต์บนหน้า Facebook ของท่านโดยเปิดเป็นโหมดสาธารณะครับผมแค่นี้สมาชิกก็จะสามารถได้รับรางวัลกับเราแล้วนะครับและขอย้ำว่า
มือใหม่ที่อยากหัดเทรด โดยเปิดบัญชีเทรดกับเราไม่ว่าจะเป็น exness หรือว่า XM รับฟรีไปเลย 10 ดอลลาร์ให้ท่านได้ลองเทรดไปกับมือใหม่ของเราโทนี่มือใหม่หัดเทรด ไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1:30 น.จนถึงเวลา 2:30 น.ติดต่อเราได้ที่ LINE @Goo Invest Trade หรือทาง Facebook Goo Invest แจกทุกวันแจกทุกสัปดาห์แจกทุกเดือนกับกิจกรรมดีๆของเรา Goo Invest Trade